นี่มาเจออีกรังนึงทุกคน โอ้โหรังนี้ผม มั่นใจว่ามีแน่นอนนะ นี่เลยมาดูกัน โอ้น่าจะ เข้าข่ายเป็นดักแด้เหมือนกันนั่นเนี่ย มาลุ้นกันโอ้ยัง โอ้ตัวใหญ่มากนี่ ขาวจั๊วเลยนะ โอ้โหทุกคน นี่ก็คือหนอนใบตองนะครับ นี่ หนอนใบตองหรือหนอนใบกล้วยนะครับผม ซึ่งมันกินได้นะแต่ที่คนเขานิยมกินน่ะก็คือตอนที่มันเป็นดักแด้แล้ว แต่ทำให้รสชาติมันอร่อยมันนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ถามว่ากินได้ไหมก็คล้ายๆรสด่วนครับทุกคนก็เอาไป ทอด ก็กินได้อร่อยเหมือนกันนะครับรสชาติคล้ายๆกันเนาะ